พื้นที่ด้านหน้าตรงนี้ไม่เก็บค่าใช้จ่ายในการเข้าร่วมชมค่ะ
ใช่ครับและกิจกรรมด้านบนเวทีของเราก็ไม่ปล่อยให้เงียบเหงานะครับตลอดทั้งวันตั้งแต่เริ่มต้นนะครับเปิดบริการ สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงของสินค้านาที
ใช่แล้วค่ะ
ไม่ได้ยินเลยอ่ะ
ทองนะครับช่วงของศิลปินโฟกซองที่มามอบความสุขทางเสียงเพลง
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ศิลปินรับเชิญที่มามอบความสุขทางเสียงเพลงอย่างวันนี้แฟนคลับน้องลีโอพร้อมหรือยังครับ ไม่มีเสียงเลยเบามากๆเลย
โอ้โหไม่ได้ยินเลย หนูไม่ค่อยได้ยินตอนนี้น้องไม่ได้ยินเลยนะคะ เอาใหม่นะ
อ๋อ
เอาใหม่นะ ขอเสียงแฟนคลับน้องลีโอหน่อยได้ไหมคะ
ดังๆเสียงมาเสียงมาเสียงมา
พร้อมแล้ว ขอเชิญพบกับน้องลีโออธิปค่ะ
เห็นไหมล่ะ เราไม่ต้องถ่ายก็ได้เนาะเดี๋ยวแชร์นี้ก็ได้เนาะ ได้ปะ
ดูไปดูย้อนหลังได้
เออ
ขอให้รวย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  เสียง สวัสดีครับ ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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  ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวยเสียงอยู่ไหนเสียง งานบุญที่ใดให้ มีแต่พรให้สวยๆใครมีลูกหญิงลูกชายให้ว่านอนซ้อนง่ายอีกด้วยเงินทองให้เป็นพงเป็นหอ ถ้าไม่พอขอให้ท่านถูกหวยทุกท่านจงมีราศีผ่องใส
นี่แฟนคลับแท้นี่
ให้ทุกโกโลกให้สองกันไกล อยู่ที่ไหนก็ขอให้บุญช่วยขอให้รวยขอให้รวยพบกัน ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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  ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย วันนี้ได้ตัวช่วยนะครับ ชาวนาก็ให้รวยใหญ่ ชาวไร่ก็ให้รวยด้วย ปวงไทยอย่าได้แผ่วพานให้พ้นผ่านด้วยแรงบุญช่วยงานหลวงให้เพิ่มท่านมีค่า งานราชก็ให้ไปได้สวยมาช่วยงานบุญกันเยอะแม่มาขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเราและไม่ลืมสองเท้าติดมือก็มาด้วยขอให้รวยขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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  ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวยขอเสียงตบมือดังให้กับทีมแดนเซอร์พรพิฆเนศโชว์ของผมนะครับ
สัญญาณไม่ดีนะอะไรวะเนี่ย ทำไมไม่ดี
ขอบคุณครับ